วันนี้เวลา 13:53 น. สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จออก ณ ที่ประทับโรงแรมเลอเมอริเดียนเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พระราชทานพระวโรกาสให้นายรวิน ชุมเกษียร กรรมการผู้จัดการบริษัท วูดบิวรี่ มีเดีย กรุ๊ป จำกัด เฝ้ากราบทูลสัมภาษณ์และบันทึกแถบวีดิทัศน์ สำหรับออกอากาศในรายการเดินหน้าปฏิรูป ผ่านทางสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์จำนวน 44 ตอน ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์เกี่ยวกับพระกรณียกิจในด้านการช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถาและสัตว์ไร้ที่พึ่ง และการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน รายการเดินหน้าปฏิรูป จัดทำโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เพื่อประชาสัมพันธ์ เผยแพร่พระกรณียกิจในด้านการช่วยเหลือแก่สัตว์ป่วยอนาถาและสัตว์ไร้ที่พึ่ง ตลอดจนเผยแพร่การสร้างความปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าให้กับคนและสัตว์ ควบคู่กับการสร้างความเข้าใจและความตระหนักรู้ถึงการป้องกันอย่างถูกวิธี โดยรายการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตาม 8 ยุทธศาสตร์หลัก ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน คือการบูรณาการทุกภาคส่วนร่วมกับประชาชน หยุดการแพร่กระจายโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย ทั้งนี้จะออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ช่อง 5 HD ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา ซึ่งจะเริ่มออกอากาศให้ชมเป็นตอนแรกในวันเสาร์ที่ 4 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป นอกจากนี้สามารถชมได้ทาง YouTube ชื่อรายการเดินหน้าปฏิรูป